สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมก็มาออกกำลังกายกลางวันเลยนะครับ กลางวันแสกๆเลย เพราะว่าอากาศมันร้อน มาออกกำลังกายกันเถอะนะ เพื่อสุขภาพและหน้าท้องซิกแพคที่มันฟิตนะครับ กางเกงตัวนี้ก็ใช้งานคุ้มมากเลย <laughs> คุ้มคุ้มอ่ะ ใส่มาสามปีตั้งแต่เป็นเริ่มงานบันเทิงเอออะไรนะ เข้าสู่วงการพวกถ่ายแบบถ่ายอะไรเงี้ย ผมก็ซื้อใส่ตัวนี้ไปมั้งรอบที่สองนะ ตัวนี้ไป ใส่ตัวนี้ไปรอบที่สองนะ ก็ตอนแรกไปขายาวหัวมาตัดขาสั้น รุ่นรุ่นอะไรวะ ซี ซี ดับเบิล โอ มั้งมาใส่ถุงมือกัน ต้องใส่ถุงมือนะครับ ไม่งั้นเจ็บครับมือรอยแตกมาเนี่ย จะเป็นยูทูบเบอร์ละต่อไป ถุงมือก็ต้องเป็นถุงมือที่ safe นะครับ ก่อนอื่นมันต้องเป็นถุงมือที่ safe นะ ตอนนี้เหงื่อยังไม่ออกหรอก ซึมซึมอยู่ อากาศมันร้อน ซึมซึมไม่รู้จะมียี่ห้ออะไรเยอะ เกะกะ พันนะครับ ล็อกข้อนี่นะ วิธีการพันก็ล็อกข้ออย่างนี้นะ นี่ฟิตเนสยังไงให้เป็นนายแบบ ให้หุ่นเหมือนนายแบบนะ มาดูกันนะ ขนาดกินเบียร์ด้วยนะ <laughs> กินเบียร์ไปด้วยแล้วก็ฟิตเนสไปด้วยครับ ก็ไม่ได้ควบคุมอาหารเลยนะ แบบตามธรรมชาติไปเลยครับ ทุกวันนี้ตามธรรมชาติเลย สบายชิวๆ ไม่ต้องไปโฟกัสมาก บางคนโฟกัสมากจนหุ่นหุ่นไม่ได้สวยนะ แบบ lean ก็แบบไม่มีหน้าท้องไม่แบบไขมันแบบ ไม่มีไขมันแต่ไม่มีหน้าท้องเข้าใจไหมมันแบบแห้งๆอ่ะ เหมือนคนขาดน้ำอ่ะ เออ กินแบบอะไรก็ไม่รู้ แปลกๆขอถอดสายชาร์จดีกว่า นี่นะครับ บ้านๆแต่ได้ใจความครับ ถึงจะบ้านแต่ก็อย่างอื่นไม่บ้านนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของผมก็มีลูกนี้ นี่ นี่ลูกนี้ นี่ ลูกนี้นะ มันอาจจะแสงมันสะท้อนหน่อยๆนะ แต่ก็ชัดดิ สว่างดิ วอร์มกัน วอร์มกันครับ วันนี้ขอเบาๆนะ เบาๆกลาง ท่ามกลางแดดอันร้อนร้อนร้อนอย่างนี้ เอ้า มันกิ้งไปทำโทรศัพท์ลงมาไงเนี่ย นี่นะครับ ยืดครับ อันนี้เล่นหน้าอกนะ ยืดเหมือนแบบคลาย อ่า สร้างกล้ามเนื้อมัน แบบว่าให้เนื้อมันแบบว่ากระยังไงวะ จะพูดพูดไม่ถูก เออ ให้มัน ให้ขยับ ขยับให้เหงื่อมันออกกัน เออ วอร์ม วอร์ม เขาเรียกว่าวอร์ม <laughs> หนึ่ง สอง ยืดก่อนครับ เอาให้เหงื่อออกก่อน นี่นะ วอร์มวอร์มกันครับ <coughs> คุยกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องโฟกัสเรื่องฟิตเนสมากมาย โฟกัสเรื่อง พูดคุยดีกว่า แล้วก็ฟิตเนสไปด้วย <coughs> เหมือนมีอะไรทำไปในตัวนะ <sighs> เนี่ย ที่รักอยากให้ผมทำอะไรบอกมาได้นะ แบบว่า ครั้งหน้าเป็นแบบว่าทำอะไรเกี่ยวกับอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะ วอร์มไปก่อน เสียวไหมครับ ถ้าเสียวก็มาหาที่บ้านนะ อย่าเสียวมากกว่านี้ก็มาหาที่บ้าน <laughs> เนี่ยร้อน เดี๋ยวจะเอาฟิตเนสแบบว่ากลับมาฟิตเนสแล้วให้หุ่นมันแบบ เห็นไหมเหงื่อเริ่มออกให้แบบว่าหน้าท้องมันแบบกระชับกระชับ แล้วก็หัวไหล่มันคมๆอะไรประมาณนี้นะ หัวไหล่คมกล้ามแขนคม หน้าอกชัด นี่ช่วงนี้ แค่นี้ ก็ไม่นานนะ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เอาละ เหมือนเดิมละ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกอีกละ งงมากเลย ลมแรงทั้งวันเลย มา หนึ่ง อันนี้ท่าวอร์มผมนะ สอง สาม สี่ วอร์มไปก่อน วอร์มไปก่อน หน้าท้องค่อยว่ากัน ดู ชุดฟิตเนสวันนี้ครับ ก็เบาๆนะครับ ก็แบบว่ากางเกงในก็แบบว่า อันนี้เหลือเกิน อ่ะ หลังจากที่วอร์ม วอร์ม วอร์ม วอร์มมาแล้วนะครับ ก็จะมาท่า ท่าไหนดี นี่ครับ หน้าท้องก็เริ่มกระชับหน่อย เพราะว่าเหงื่อเริ่มออก อ่ะ อ่า แล้วก็อากาศมันร้อนด้วย ด้วยการขับเหงื่อออกมา lean ออกมา lean ออกมา lean ออกมา แล้วมันก็จะค่อยๆ lean ไขมันก็จะค่อยๆออกไป ไม่ได้ออกเร็วนะ ออกไปปุ๊บ แล้วมันก็จะค่อยๆชัด ชัด ชัด ชัดขึ้นทีละนิด มา หนึ่ง สอง สาม อันนี้ใครอยากใส่ข้อมือแบบว่าใส่นาฬิกาสวยนะ เล่นท่านี้เลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับ หรือว่าใครอยากมี มีหนอกข้างหลังอย่างนี้นะ ดูดู เนี่ย เราก็เล่นท่านี้ นี่ ดู balance ไป ให้มัน balance กัน ประมาณนี้ครับ เอาให้มันเหงื่อออกก่อน เราเราค่อยอัดนะ เล่นขาไปด้วยครับ เล่นขาไปด้วย สอง สาม ขย่งนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ หนึ่ง สองนี่นะ สามสลับไปข้างละห้าสี่ ต้นขาห้า ประมาณนี้นะ แล้วก็ยืดไปเลยเนี่ยดึงหน้าอกมาเนี่ย อันนี้สไตล์แบบบ้านๆนะ ดึงหน้าอกมา เนี่ย เนี่ย กล้ามหน้าอกก็จะเริ่มมานะ นี่นะกล้ามหน้าอกก็เริ่มมาละเห็นไหม เนี่ยเล่นแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหม เราก็มาวอร์มแขนต่อ อย่างนี้ก็ได้ถ้าเรามีดัมเบลแค่นี้ ยกไป ศอกต้องนิ่งสาม สี่ ห้าย่อขาลงนิดนึงหก เจ็ด แปด เก้า สิบหลักการเยอะไม่ดีครับ แต่ดีตรงที่ หลักการเราเล่นอะดีแต่ เล่นให้ถูกวิธีอ่ะมันมันไม่มีหรอกมันก็มีหมดแหละมันแล้วแต่ท่าของคุณอ่ะจะถูกวิธีไม่ถูกอ่ะขอให้เล่นไปก่อน แต่ละเราอย่าเล่นหนักเกินกำลังที่เรามี นะเราเล่นท่าที่อย่าพิสดารเกินมนุษย์ เล่นท่าที่คนอื่นเขาเล่นกัน ผมก็เล่นเหมือนท่าทั่วไปนี่แหละ นี่นะแล้วเราก็มา เอาลูกบอล วอร์มปึ๊บอันนี้บริหารช่วงนี้ปึ๊บปึ๊บนี่นะดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ย่อหลังไปนิดนึงหก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็หนึ่งสองสาม ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมายครับเล่นมั่วๆตัวๆไป เล่นให้ครบทุกส่วนพอแล้วก็วิ่งเหยาะๆที่บ้านก็ได้เหมือนเราออกกำลังกายที่บ้านอะอย่างเงี้ย ให้เหงื่อมันออกก่อน วอร์มไป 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 จะเป็นนายแบบนี้มันต้องอดทนนะครับ ผมเป็นนายแบบแบบบ้านๆครับ ยังต้องอดทนขนาดนี้เลยแล้วนายแบบตัวจริงขนาดไหน ดูดิ นมแน่น แขนแน่นแล้วก็หน้าท้องแน่น เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับเนี่ยดูดิ วอร์มเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกล้ามขาสวยก็สวยนะคนเรามีกล้ามขาอย่าให้ขาเล็กเกินไป ต้องเล่นกล้ามขาไปด้วยอย่างเงี้ย เท้าเอวแล้วก็โยกเนี่ย เนี่ย ขย่งขึ้นขย่งลงขย่งขึ้นขย่งลงเนี่ยประมาณ สี่สิบครั้งประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็พอมันเมื่อยปุ๊บแล้วก็วอร์ม วอร์ม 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 ทำไงก็ได้ร่างกายเราขยับตลอด ในระหว่างที่รอปุ๊บเย็บมวยก็ได้ อย่างเงี้ย ต่อยมวยก็ได้ครับต่อยมวยช่วยได้ครับ เดี๋ยวผมไปครูฝึกให้เอาไหมใครอยากมาต่อยมวยเดี๋ยวผมเปิดยิมมวยให้ ต่อยมวยอย่างนี้เลย <laughs> ดูหน้าท้องดิ นะขอปิดหน้าต่างสักนิดนึง ว่า ลมมันเข้าแล้วเหงื่อมันจะออก แต่มันก็ไม่เห็นหน้าเนาะ ช่างมันเถอะ ปิดไปเปิดไปก็ได้ อ่ะต่อ ท่านี้ที่ผมสอน ใครอยากกล้ามแขนสวยวันนี้หรือว่าไหล่สวย ติดตามคลิปเลยนะวันนี้ผมจะเอาช่วง แขนนะแขนนี่แขน กล้ามแขนต้องมาที่หนึ่งครับหน้าอกมาที่สองหน้าท้องมาที่สามโอเคมา หนึ่ง สอง นี่นะครับต่อมาครับเล่นแขนนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สามนิ่งๆนะศอกอะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค แล้วก็ หนึ่ง สองประมาณนี้ยืดนะยืด มั่วมั่ว <laughs> มั่วจะได้หุ่นอย่างนี้แหละอ่ะ เราก็พักก่อนนะสมมุติเราพักปุ๊บ เราพักอย่างนี้นะเมื่อกี้นี้เราพักใช่ไหมเราเล่นท่าเมื่อกี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาท่านี้ต่อสำหรับผมเล่นนานแล้วเนาะผมไหวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค นี่เห็นไหมแขนก็จะเริ่มชัดขึ้นเห็นไหม หน้าแขนเริ่มมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นายแบบต้องมีกล้ามแขนกัน หลักๆนายแบบต้องมีกล้ามแขนก่อน เนี่ย เห็นไหม กล้ามแขนปุ๊บหน้าอกมาหน้าท้องก็ตามมาละ แล้วมันก็จะน่ากินน่าน่าดูดน่าดื่ม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยเจียนเป็นนายแบบ เปิดเพลงปั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงแป๊บนึงนะ โอเค เหงื่อออกเต็มตัวเลยที่รัก ต้องเปิดเพลง cover มั้งถ้าทำ YouTube นะ cover อี ดี เอ็ม แล้วกัน โอ้โหเหงื่อไหลเยอะมากดูดูใกล้ๆดิ เหงื่อไหลเยอะมากน่าเลียปะ ท่าแขนใช่ไหมต่อมาท่าแขนท่านี้ นี่นะ ดูดูดู ยืนให้มันอย่างเงี้ยยืนประมาณเนี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยยืนปุ๊บยืดอกขึ้น ดึงหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดนี่นะนี่ผมสังเกตดูนะผมจะยกขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็หันข้างลงอย่างนี้ นี่ ทิ้งหน้าแขนลงอย่างนี้ข้างตัวนะนี่นะมันถึงจะได้นะอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยแล้วก็ นี่นะมันจะได้สัดส่วนที่ที่สวยงามกว่านะ เอาไปตามตามได้นะครับ ดูดิ ยืนพักยังฟินอ่ะ ต่อเลยครับต่อเลยมั่วไปเลย เล่นแบบมั่วๆบ้านๆเนี่ย เหมือนมาออกกำลังกายเลย สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วอร์มไปก่อนครับเหมือนวอร์มมาตอนนี้ครับเพราะว่าผมเล่นมาเยอะแล้วไงดูดิเห็นไหมพอยกขึ้นข้างบนปุ๊บหัวไหล่ข้างบนเริ่มมาละ อ่ะเริ่มเป็นกับกัปตันอเมริกาแล้ว <laughs> เดี๋ยวดิ อย่ามีหุ่นที่เท่สวยๆทำตามเลยครับวันนี้มาเล่นแขนให้ดูนะดู เยอะ เฮ้เฮ้เฮ้ ป้าป้า เฮ้เฮ้อ่ะ วอร์มร่างกายไป นี่นะครับเราก็จะได้กล้ามแขนที่สวยขึ้นดู นี่ครับ กล้ามแขนที่โอเค ดูดิ นี่เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้า นี่ครับ กล้องมันไม่ชัดอะตอนนี้ ไม่ชัดเลย โอเคนี่เห็นไหมกล้ามแขน สวยงามตามท้องเรื่องสำหรับท่านใดที่อยากเอาไปเล่นตามเล่นได้เลยนะเอาไปเล่นตามเล่นได้เลยอยากวันนี้เรามาเล่นแขนด้วยดู แขนในแบบเขาเล่นกันยังไงเล่นประมาณนี้นะอีกท่าหนึ่งผมจะสอนท่าจบเลย ท่านี้ ยืดอย่างเงี้ยแล้วก็ นี่นะครับแอนตัวลงไปนิดนึงแล้วก็ดึงสองข้างเลยพร้อมกัน สองเก่งหลังแขนสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบช้าๆนะสิบเอ็ด สอง นี่นะหลังแขนส่วนนี้ นี่หลังแขนส่วนนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ตอนที่เราใส่เสื้อผ้ามันก็จะได้สวย โอเคบ๊ายบายคลิปนี้ฝากกด subscribe กดติดตามกดหัวใจกดอะไรด้วยสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามใหม่นะ อยากมีหุ่นที่ดี อยากมีหุ่นที่ดีที่สวยที่งาม เล่นตามได้เลยครับตามสบายตามใจฉันเลยครับอย่างนี้เลย ยิมไม่ต้อง ยิมไม่ต้องสวยหรูแต่ที่ดูดูคุณต้องเล่นที่บ้านแล้วก็มีกำลังใจในการเล่นของตัวเองมีกำลังใจให้ตัวเองเล่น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 คุณต้องการสิ่งสิ่งใด คุณต้องทำให้มันสำเร็จเหมือนผม เมื่อผมเมื่อก่อนผมเป็นคนขี้ก้างกระจอกมากเดี๋ยวนี้ ออกกำลังกาย มีงาน แล้วก็พอมีงานก็มีเงิน มีเงินก็ ใช้ชีวิตสบายขึ้นนะ อยากให้ทุกคนเป็นเอาเป็นแบบอย่างเช่นแบบว่า มีกำลังใจในการออกกำลังกายแล้วการออกกำลังกายของเราเหนื่อยมาไม่มันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จเราได้สิ่งตอบรับกลับมาปุ๊บสิ่งที่ดีมีแฟนคลับมาติดตามอย่างเงี้ยโอเคมากเลยครับ เนี่ย มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นเมื่อก่อนไม่มีนะ การออกกำลังกายทำให้เรามีหุ่นดีแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นนะโอเคนะครับบ๊ายบายครับ ติดตามกด subscribe กดหัวใจกดอะไรกดมาเลยฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย วันนี้สอนเล่นแขนแต่อย่าลืมนะวันวันต่อมาจะสอนเล่นหน้าอกนะต้องทำตามนะใครอยากเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าอยากเป็นอะไร ทำตามเลยไม่ห่วงวิชาครับสอนเต็มที่สิ่งดีๆบอกต่อกันบ๊ายบาย